มาดูข้อ 12สมชายซื้อไก่ปลาและกุ้งจากตลาดมีน้ำหนักรวมกัน10กิโลกรัม น้ำหนัก3อย่างเนี่ยครับ ไก่ปลากุ้ง10กิโลกรัม นะครับ ไก่หนักเท่าไหร่หนักไก่หนัก5กิโลกรัม4ขีด ปลาหนัก2กิโลกรัม500กรัม กุ้งคือ เราต้องการหาว่ากุ้งหนักเท่าไหร่ นะครับ ก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจนะครับ1กิโลกรัมก็มี10ขีด1ขีดมี100กรัม1กิโลกรัมมี 1,000 กรัมนะครับ1ขีด100 10ขีดก็ 1,000 กรัม1ขีดก็100ใช่ไหม1ขีดก็100กรัม10ขีดก็ 1,000 กรัม นะครับ ต้องทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนนะครับ เอามาดู จากข้อมูลกุ้งหนักเท่าใด ในการหากุ้งหนักเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องรวมปลากับกุ้ง รวมไก่กับกุ้ง รวมไก่กับปลานะครับไก่หนักเท่าไหร่เนี่ย5กิโลกรัม4ขีด บวกด้วย2กิโลกรัม500กรัมก็คืออันนี้ ช่องนี้เราบวกเป็นขีด ถ้าเราบวกเป็นขีดเราต้องแปลงกรัมให้เป็นขีด นะครับ ก็คือ500กรัมก็คือ5ขีดก็คือ2กิโลกรัม5ขีด5กิโลกรัม4ขีดบวก2กิโลกรัม5ขีดก็เป็น7กิโลกรัม9ขีด อาทีนี้เราบวกเป็นกรัม5กิโลกรัม4ขีดจะต้องถ้าเราบวกมาเป็นกรัมก็ต้องแปลงขีดให้เป็นกรัม5กิโลกรัม4ขีดก็คือ5กิโลกรัม400กรัม บวกด้วย2กิโลกรัม500กรัมก็เป็น7กิโลกรัม900กรัม7กิโลกรัม900กรัมก็คือ7กิโลกรัม9ขีดอันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน ทีนี้เราก็วิธีคิดเราก็มาลบ เอามาลบ ทั้งหมดมีอยู่10กิโลกรัมลบด้วย7กิโลกรัม900กรัมทีนี้ตัวนี้เราลบเป็นกรัมลองวิธีที่1ลบเป็นกรัมนะครับ ลบเป็นกรัมก็คือ10กิโลกรัม ลบด้วย7กิโลกรัม900กรัม10กิโลกรัม กรัมนี้ไม่มีใช่ไหมก็0กรัมเราตั้งจุด0กรัมนะครับ10กิโลกรัม0กรัมลบด้วย7กิโลกรัม900กรัม นะครับ0กรัมลบ900กรัมไม่ได้ กรัมมายืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 1,000 เพราะว่า1กิโลกรัมมี 1,000 กรัม นะครับ1ขีดมี100กรัม1กิโลกรัมมี 1,000 กรัม กรัมไปยืมกิโลก็ต้องกิโลกรัมก็ยืมมาทีละ 1,000 1,000 ลบ900เหลือ100กรัม 10เอาไปแล้ว1เหลือ9 9ลบ7เหลือ2เหลืออยู่2กิโลกรัม100กรัม100กรัมก็คือ1ขีดนะครับ200กรัมก็2ขีด อันนี้2กิโลกรัม100กรัมอันที่นี้เราลบเป็นขีดดิ10กิโลกรัม0ขีดทำไมถึง0ขีดเพราะว่า โจทย์ของเรานี่ตัวลบมันจะมีขีดด้วยเราก็ต้องมาให้มันมีขีดด้วยครับ10กิโลกรัม0ขีดลบด้วย7กิโลกรัม9ขีด0ขีด ลบ9ขีดไม่ได้ ขีดไปยืมจากกิโลกรัมยืมมาทีละ10เพราะว่า1กิโลกรัมมีอยู่10ขีดขีดไปยืมกิโลกรัมต้องยืมมาทีละ10 10ลบ9เหลือ1 9ไปแล้ว1 10ไปแล้ว1เหลือ9 9ลบ7เหลือ2ก็ตอบ2กิโลกรัม1ขีด อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกันเพียงแต่ลบเป็นขีดกับลบเป็นกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ2กิโลกรัม1ขีดหรือ2กิโลกรัม100กรัมอันเดียวกัน <coughs> นะครับ